สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ เข้าสู่ วิดีโอวิเคราะห์กราฟนะครับ เป็น Outlook Today เหมือนเดิมนะครับ ประจำวันที่ 24 นะครับธันวาคม ทุกคนเนี่ยตื่นมานะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่า อ้าวทำไมกราฟไม่วิ่งเลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นวันหยุดนะครับของ ต่างชาติเขานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ วันนี้กราฟจะไม่วิ่งนะเป็น วันก่อนวันคริสต์มาสอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วันพรุ่งนี้เนี่ยครับก็จะไม่วิ่งนะครับ บางโบรกเกอร์เนี่ยนะครับ ก็เขาเรียกอะไรนะ ปิดนะครับ ก็คือหมายถึงว่าปิด ซึ่งมันคือไม่สามารถเทรดได้นะครับ กราฟก็จะ อยู่กับที่นะครับ ไม่ค่อยไปไหนนะครับ ทีนี้เนี่ยใน คือลักษณะแบบนี้นะครับ ค่อนข้างน่ากลัว คือเราไม่รู้เลยว่ากราฟมันจะไปในทิศทางไหนนะครับ ใน 2 วันนี้ เข้าใจความหมายไหมครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ ถ้าสมมติเราถือทองไว้อย่างเงี้ยนะครับ เราไม่สามารถที่จะรู้เลยว่ามันจะ แบบ ขึ้นไปแล้ว ทะลุ SL เราหรือเปล่า หรือจะลงไปเลยนะครับ ถ้าลงไปเลยก็ดีมากถูกไหม แต่ถ้าขึ้นไปเลยนี่ก็ชิบหายเหมือนกัน โอเคนะครับ ในทองคำเนี่ยณราคาปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าราคาเนี่ยขึ้นมาแตะแล้วนะครับ1810 แล้วก็มีการทุบลงไปนะครับ ลงมา test ที่แถวๆประมาณ throwback zone นะครับ เกือบถึง 50% เนาะ ใครที่ปิดทันนะครับ ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ แต่ว่าใครที่ยังถือต่อแล้วก็ลุ้นให้มันลงไปด้านล่าง คือคิดว่าเขาจะลงต่อเนี่ยก็ มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็ยังถืออยู่ นะครับ 1810 แล้วก็ผมแจ้งสมาชิกไว้แล้วว่า 1813 เนี่ยนะครับ มีโอกาสนะครับที่จะ ขึ้นไปเทรดได้นะครับ นะ1813.5 เนี่ยมีโอกาสที่ขึ้นไป test นะครับ ลงไปเลยก็ดีนะครับ แต่ถ้าขึ้นไป test ก็คือให้ระวังไว้ที่ 1813 เป็นด่านสุดท้ายละ ที่ราคาจะ ขึ้นไปได้นะครับ โอเคไหม ถ้าเอาไม่อยู่จริงนะครับ ถ้าราคาสามารถทำ high high ได้ แน่นอนว่าข้างบนเลยครับโซนสีเทา เดี๋ยวเราค่อยมาหา pattern กันอีกทีหนึ่ง นะครับ ว่ามี pattern อะไรบ้าง นะครับ คือมันก็เป็น pattern อะไรได้บ้างในโซนข้างบน โอเคเนาะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ดูหน้างานแค่นี้ไปก่อน นะครับ โอเค ถัดมาครับไปดูเรื่องของตัวคริปโต currency บ้าง เป็น BTC นะครับ BTC เนี่ย หลังจากที่เขา break high นี้นะครับ แล้วก็มาติดเนาะผมตื่นเช้ามาผมเห็นมัน ติดโซนเนี้ย นะครับ แล้วมันก็เข้าเงื่อนไขนะครับมี D point ของ AB เท่ากับ CD นะครับ แล้วก็เป็นQML มี HDC zone ทุกอย่างครบแต่ตามองค์ประกอบ นะครับ ก็เลยคิดว่าโซนนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยอย่างน้อยๆนะครับ โซนนี้นะน่าจะมีการย่อพักก่อนนะครับ ย่อพักก่อน เพราะนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้าใครที่ยังถือ buy อยู่ก็ยังถือต่อได้นะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม ราคายังทำ higher high ถูกไหมครับ ถูกไหมยังทำ high high เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมครับมันพอมาทำ high ปุ๊บย่อมาที่ speed line เส้นนี้ แสดงว่าชุดนี้ bias ได้ไหมครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้ถูกไหม ใครที่ถือ buy อยู่ก็ถือต่อไปนะครับ ส่วนใครที่ซิ่งได้นะครับก็ sell กันมานะครับหรือ short มานะครับเก็บแถวแถว high เดิม แล้วก็หาจังหวะในการ buy ต่อขึ้นไปได้เช่นเดียวกัน โอเคนะสำหรับตัว BTC นะครับถัดมาตัว ETH นะครับ หลังจากที่ ETH เนี่ยลงมาให้เราเก็บนะครับตัว short ได้แล้วเนี่ยครับเขาก็ขึ้นต่อเนาะ ถ้าเรามาดูเรื่องของทรงของมันเนี่ยนะครับ ยังไม่หลุด speed นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสขึ้นต่อครับ ใครที่สถานะว่างนะครับ ยังไม่มีของเนี่ยโซนประมาณแถวๆเนี้ยนะครับ สามารถที่จะเล่นนะในชุด buy ขึ้นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เราจะเรียกว่าเป็น throwback zone นะครับ ก็คือราคามันเป็นครับ ตรงนี้มันเคยเป็นแนวต้านถูกไหมครับ ราคาเคยเป็นแนวต้านใช่ไหมอ่ะไม่ผ่านปุ๊บย่อ แล้วมันผ่านได้เพราะมันต้องลงมา test ถูกไหมครับ ผ่านได้ลงมา test ก่อนขึ้นต่อ อย่างเงี้ยครับเขาจะเรียกว่าเป็น throwback zone นั่นเอง นะครับ เป็น throwback zone นั่นเอง นะประมาณนี้นะครับ throwback zone ก็อาจจะอยู่ประมาณแถวๆนี้ก็ได้นะครับ โซนเนี้ยครับ ลึกหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ลึกหน่อย นะครับ โดยเราคาดหวังว่านะครับเขาจะขึ้นมาแถวประมาณ 4395 นะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็น D point ของตัวแบตนั่นเอง นะครับเพราะใครที่ buy ขึ้นมาก็ ลุ้นข้างบนเลยนะครับ 4395 4450 นะครับ ถือไปเลย นะครับ ถ้าย่อลงมาไม่หลุด speed ก็ยังเติมไม้ buy ได้เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนใครไม่มีสถานะเลยก็รอ short แถวนี้ครับ ถ้าใครที่เล่น แบบเทรดแบบมี long กับ short เนาะก็หาจังหวะในการ short ประมาณราคานี้คือ short เก็บเป็นรอบๆอะครับแบบรอบขึ้นจบแล้วก็ย่อพักอย่างเงี้ยแล้วก็เก็บกำไรไป โอเคเนาะถัดมาครับเป็น XRP บ้าง XRP เนี่ยนะครับราคาเนี่ยก็มาชนโซน นะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรนะที่เราทำไว้เนาะราคาก็ มีแรงเทขายกลับลงมานะครับ จุดที่เราจะเก็บกำไรนะครับก็ประมาณ 38.2 นะครับ Fibonacci retracement ก็คือมันฟอร์มขึ้นมาในรูปแบบของตัว alternate bat นะครับจบ 113 เนาะตรงนี้จบตรงนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา เพราะงั้นเราจะเก็บกำไรประมาณ 31.2 หรือแถว trend line เส้นนี้แหละนะครับ พอเก็บเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูทรงอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้ามีแรงซื้อกลับมันก็มีโอกาสขึ้นต่อได้ โอเคเนาะแต่ถ้าไม่มีแรงปุ๊บเขาก็จะ ไหลลงแล้วนะครับ ลงถึงไหนเราอาจจะได้ อย่างเงี้ยครับ อาจจะลงมาถึงประมาณ 78.6 โดยประมาณ โอเคเนาะ XRP นะครับ แผนก็จะประมาณนี้นะครับ BNB ล่ะ BNB ก็ยังไม่มีอะไรอัปเดตครับ โซนที่น่า sell จริงๆ ผมมองว่าโซนนี้เลย นะครับ คือตอนนี้sideway ออกข้างนะครับ ยังไม่มี อะไรให้เรา เขาเรียกว่ายังไม่มีจุดไหนให้เราน่าเล่นนะครับ หรือไม่มี pattern นั่นเอง เราอาจจะตีแบบเป็น channel line แบบนี้ครับ ก็จะรู้ว่า อ๋อ เนี่ยกรอบเทาตรงนี้นะ มีเขาเรียกว่า มีโซนที่สำคัญอยู่ อย่างเงี้ยครับ ก็คือ BNB ก็คือปล่อยไปก่อนนะครับ ไม่มีอะไรที่ น่าสนใจ นะครับ DOT ก็ ขึ้นแล้วนะครับ ก็คือเบรกเส้น confirm ผมไม่ได้ เพราะเนี่ยเราลุ้นนะครับ ขึ้นมาที่โซนสีเทาตรงนี้ ตรงนี้อีก ส่วน Luna นะครับ หลังจากที่จบ alternate เอ้ย หลังจากที่จบ reciprocal AB กับ CD แล้วเนี่ย ก็ ทิ้งลงมานิดนึงนะครับ แล้วก็เหมือนอยากจะขึ้นต่อ ถ้าเป็นทรงอย่างเงี้ย เราจะมีการวัด อย่างไรนะครับ วัด pattern อย่างไรว่า เฮ้ย ถ้ามันขึ้นเนี่ย มันจะไปได้ถึงไหนอย่างเงี้ย ถ้ามันขึ้นเนี่ยไปได้ถึงไหน ดูกราฟก่อน week มีไหม เดี๋ยวเช็คก่อนนะ พัก 61นะเช็คครับ เป็นอะไรได้บ้าง จริงๆมันจบนี่ถ้าถามผมนะ คือเนี่ย นี่คือ pattern ที่เป็นAB เท่ากับ CD เนี่ย คือจบตรงนี้ใช่ไหมครับ อ่ะ คุยกันก่อน จบตรงเนี้ยนะครับ ทีเนี้ย ราคาเนี่ย ตามใดก็ตามที่ราคายังไม่แตะข้างบนนะครับ ยังไม่แตะโซนบนตรงเนี้ยนะครับ นั่นหมายความว่าก็ยังถือว่าเป็น AB เท่ากับ CD อยู่ คือหมายความว่า pattern ยังไม่ fail ว่างั้นเถอะ นะครับ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรอ่ะ เราอาจจะรอจังหวะนะครับ ใครที่เล่นมี buy มี long กับ short เนาะ เราอาจจะต้องรอจังหวะให้เขาแบบเสียทรงใน time frame ย่อยๆ เพื่อหาจังหวะในการ short ลงมาก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะ หรือเราจะ วัดแบบนี้ก็ได้นะครับ ลองเช็ค pattern สิ พักถึงหรือเปล่านะครับ พักไม่ถึง อ่ะ พัก 38 อ่ะ อาจจะมีโอกาสฟอร์มขึ้นมานิดนึงแถวๆนี้ เล็กๆนะครับ อ่ะ อาจจะขึ้นมาตรงนี้แล้วก็ย่อนะครับ โอเคป่ะ มันเล่นยากครับในกราฟที่เป็นเทรนด์หนักๆแล้วไม่ย่อเลยเนี่ยนะครับ เราจะหา pattern ค่อนข้างยาก นะครับ แต่สิ่งที่เราทำได้คือหาได้เฉพาะเป้าอย่างเดียว นะครับอย่างน้อยๆเห็นไหมผมก็จะรู้แค่ว่าอ๋อเนี่ยมีโอกาสขึ้นมาประมาณ 100อ่ะตีกลมๆประมาณ100นะครับ จิตวิทยาเนาะประมาณ100ขึ้นมาประมาณ100แล้วก็อาจจะมีแรงเทขายลงไปก็ได้นะครับ อย่าลืมว่าเลขหลักร้อยมันเป็นเลขจิตวิทยาถูกไหมครับ เป็นเลขจิตวิทยาเนาะเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ยใกล้ๆร้อยเห็นไหมครับ เริ่มจะผ่านยากนะครับ ทุกอันเลยนะครับ ตัวเลขไหนที่เป็นเลขจิตวิทยาเนี่ยมันจะผ่านยากอย่างเช่น โซนเนี้ยครับอย่างเช่นตรงเนี้ยอ่ะลองตีดูประมาณ50ไหม เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้ก็ 50 นะครับ เราจะไปดูพวกเลขหลัก 10 ดูนะครับ มันจะผ่านยาก 80 อย่างเงี้ยมีไหม ดูนะครับ 80 มา เนี่ยเห็นไหมอย่างน้อยๆจะมีอาการนะครับ ไปดู 90 บ้าง ตรงนี้ 90 ผ่านได้เลยนะครับ100เนี่ยคือ101ตรงนี้ แล้วก็เท่าไหร่ครับ 110 มา110อยู่หมดเอา105ก่อน นี่ตรงแถวนี้105เพราะอาจจะขึ้นมา test ที่105ก็ได้ นะครับ เป็นเลขแนวเลขกลมๆเนี่ยจะมีนัยสำคัญ โอเคนะครับลูน่านะ อัลฟานะครับก็จบ D point แล้วก็ฟอร์มขึ้นอย่างสวยงามนะครับก็ถือกันอยู่นะครับ ถือต่อไปนะครับ อะตอมก็ขึ้นมาแล้วนะครับลุ้นเป้าแรกเนาะตราบใดที่ยังไม่หลุด speed เนี่ยก็ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อเรื่อยๆเองAXS นะครับก็ลงมาฟอร์มจบด้วย AB กับ CD นะครับมี trend line วิ่งผ่านราคาก็ขึ้นแล้วนะครับลุ้นเป้าแรกครับ 38.2 นะครับประมาณ 121.92 โดยประมาณ อะไรอีกอะFantom นะครับ Fantom ก็หลังจากที่จบ D point นะครับ แล้วก็ยึกยักอยู่นานนะครับราคาก็วิ่งขึ้นมาแล้วนะครับโดยคาดหวังว่า 38.2 เนี่ยนะครับเลเวลนี้นะก็คือ TP1 ของชุดใหญ่เนี่ย น่าจะเก็บได้ไม่ยากครับเพราะว่าแรงยังเหลืออยู่เลย เห็นไหมเราจะได้เส้นหลักถูกไหมครับแล้วก็อันนี้คือเส้นที่มีความชัน เห็นไหมก็ยังไต่อยู่นะครับไม่หลุดICP นะครับ ICP ก็มีแรงซื้อกลับมานะครับถ้าดูภาพใหญ่ก็จะเห็นว่า มันจบ pattern ตัวนี้แล้วนะครับเป็น shark หนึ่งตัวเนี่ยจบแล้วนะเพราะเนี่ย เราลุ้นนะครับ ลุ้นเป้ากำไรที่ประมาณ 50% ก็คือตรงนี้ครับ พอดีเลยตรงนี้เป็น QM ด้วยนะครับคิดว่าถึงนะได้นะ เพราะเนี่ยตัว ICP ก็อาจจะย่อ buy ครับก็คือใครที่ไม่ได้เทรดคู่นี้เนาะย่อแล้วก็ long ขึ้นไปนะครับ OMG นะครับตามแผนเลยนะครับ มีแรงซื้อกลับมาแล้วนะครับ ลุ้น 50% เพราะว่าชุดนี้ฟอร์มลงมารูปแบบของ shark นั่นเองHarmony นะครับเหมือนเดิม Harmony ก็ยังไต่ speed line อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่ราคายังอยู่เหนือ speed line ก็ยังต้องไต่ขึ้นไปเรื่อยนะครับคือแรงเหลือว่างั้นเถอะ นะแรงเหลือ คิดว่า 61.8 ไม่ยากครับไม่ยากไม่ยากเกินความสามารถที่เขาจะทำได้ ครับส่วนครับนะครับ ครับเนี่ย ผมให้ไว้ที่ประมาณ 450 นะครับคือโซนเนี้ยคือตัวเนี้ยมันเป็น D point ของ BAT นะครับเวลาวาดมันอาจจะไม่สวย แต่ที่แน่ๆนะครับประมาณ 450 เนี่ยให้ระวังนะครับอาจจะมีแรงเทขายสวนกลับลงมานะครับซึ่งการ คือซึ่งแรงเทขายเนี้ยนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะกลับเทรนนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของการย่อ เพื่อแบบว่าทำกำไรของคนที่เขา buy มาข้างล่างนะครับ อย่างน้อยๆประมาณ 38.2 เนี่ย ที่มีเส้น เขาเรียกว่าไงนะเส้นประคองเส้นเนี้ยเส้นหลักเส้นเนี้ยนะครับ 38.2 เส้นนี้นะครับแล้วก็ยึกยักหน่อยแล้วค่อยขึ้นแบบนี้ โอเคไหม โอเคนะครับเพราะเนี่ยให้ระวังแถว 450 ให้ระวังเฉยๆนะไม่ได้หมายความว่าเขาจะลงนะเขาอาจจะขึ้นไปฟอร์มอย่าลืมนะครับว่าพัก 38.2 จบได้เท่าไหร่บ้างครับ พัก 38 จบที่ไหนได้บ้างอ่ะจบ 88 จบ 113 จบ 161.8 นะครับจบได้ทั้งหมดเนี่ย3เป้านะครับ แต่ว่าเราจะให้ความสัมพันธ์กับเป้าแรกก่อนคือ 450 มันค่อนข้างสวย ถูกไหม450 มีทั้ง D point bat บวกอะไรครับตรงนี้เป็น HTC zone แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดที่มันทุบลงมาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ให้ระวังนะครับ450 โอเคไหม ตัวคับนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้โอเคเนาะ น่าจะพอหอมปากหอมคอนะครับ BTC เนี่ยแหละประมาณนี้เลยนะครับผมคิดว่ามันติดโซนที่มันสำคัญแล้วผมว่ามันน่าจะย่อก่อนครับเพราะเนี่ยใครที่จะ buy อย่าพึ่งนะครับรอ buy แถวแถวโซนสีเทาดีกว่า นะครับแต่ผมเทรดใน MT4 อ่ะผมกดได้คือมันเหมือนการเทรดเลยอ่ะ เราเล่นฝั่ง buy กับ sell ได้นั่นเอง โอเคเนาะส่วนทองคำก็วันนี้ตลาดไม่ไปไหนนะครับตลาดปิดเนาะ ก็ไม่ปิดหรอกเพียงแต่ว่ามัน volume มันไม่มีนะครับคนส่วนใหญ่ตัวฝรั่งเขาก็ ไม่ค่อยเทรดแล้วนะครับเพราะว่ามันจะสิ้นปีนะครับ ก็ถอนเงินออกมาเที่ยวมาอะไรกันแล้วล่ะ เพราะเนี่ยทองคำก็ยังถืออยู่นะครับถือหน้า sell อยู่คาดหวังว่าน่าจะลงได้ไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะสูสีแล้วกันนะครับโอกาสขึ้นกับลงเนี่ยผมว่าพอๆกันเลยตอนนี้ นะครับ โอเคคิดว่าวันนี้ทุกคนน่าจะ happy นะครับแล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมในทุกๆวัน นะครับแล้วก็มาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ